เศรษฐกิจจีนยักษ์ใหญ่อันดับ 2 ของโลกกำลังฟื้นตัวจาก 3 ประเด็นหลักคือ 1. การเปิดประเทศเต็มรูปแบบ 2. ท่าทีการผ่อนคลายของมาตรการการควบคุมต่อการทำธุรกิจบริษัทกลุ่มเทคโนโลยี และ 3. การดำเนินนโยบายของธนาคารกลางจีนที่ผ่อนคลาย 1. การเปิดประเทศเต็มรูปแบบ หลังจีนบังคับใช้นโยบายซีโร่โควิดเป็นเวลากว่า 3 ปี จีนเริ่มทยอยผ่อนคลายมาตรการมาตั้งแต่ในช่วงปลายปีที่แล้ว เช่น การปรับลดจำนวนวันกักตัว รวมถึงการเร่งการฉีดวัคซีนสำหรับผู้สูงอายุ และเร่งการทำ R&D และอนุมัติวัคซีนชนิดใหม่ จนในที่สุดจีนได้ประกาศเปิดประเทศอย่างเป็นทางการในวันที่ 8 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งจะช่วยสนับสนุนการบริโภคในประเทศและส่งเสริมการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจเป็นอย่างสูง 2. การผ่อนคลายกฎระเบียบโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี ในช่วงต้นปี 2021 รัฐบาลจีนใช้มาตรการกำกับดูแลธุรกิจอย่างเข้มงวด เพื่อช่วยลดการผูกขาด อย่างไรก็ตามกฎระเบียบดังกล่าวมีแนวโน้มผ่อนคลายมากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ในช่วงปลายปีที่แล้ว ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดได้แก่ การผ่อนคลายของกฎระเบียบอุตสาหกรรมเกม โดยทางการจีนเคยหยุดการอนุมัติเกมใหม่ตั้งแต่ในปี 2021 แต่อย่างไรก็ตาม จีนได้เริ่มกลับมาอนุมัติการออกเกมใหม่อีกครั้งตั้งแต่ในช่วงกลางปี 2022 ซึ่งถือได้ว่าเป็นสัญญาณที่ดีต่อการเติบโตของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีของจีนเป็นอย่างมาก 3. การดำเนินนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายของธนาคารกลางจีน เนื่องด้วยอัตราเงินเฟ้อของจีนยังอยู่ในระดับต่ำ โดยในเดือนธันวาคมอยู่ที่ประมาณ 1.8% ซึ่งยังต่ำกว่าเป้าหมายของธนาคารกลางจีนที่ 3% ส่งผลให้ธนาคารจีนสามารถใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลาย เพื่อช่วยหนุนเศรษฐกิจได้อย่างต่อเนื่อง เช่น การปรับลดลงของ RRR สัดส่วนการกันสำรองเงินขั้นต่ำของธนาคารพาณิชย์ หรือ LPR อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้าชั้นดี ซึ่งแตกต่างกับธนาคารกลางหลายประเทศทั่วโลกที่ต้องดำเนินนโยบายการเงินที่ตึงตัว เพื่อต่อสู้กับเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูง ในแง่ของตลาดหุ้นก็มีสัญญาณฟื้นตัวชัดเจน เห็นได้จากตลาดหุ้นจีนปรับตัวลดลงจากจุดสูงสุด ลบ 63% ในช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้ว ถือว่าเป็นการปรับลดลงที่รุนแรงมากกว่าค่าเฉลี่ยตลาดขาลงในอดีตที่ ลบ 37% ในขณะที่ Forward PE ปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ระดับ 8.1 เท่าในช่วงปลายปีที่แล้ว เท่ากับค่าเฉลี่ย Forward PE ที่จุดต่ำสุดของตลาดขาลงในอดีต อีกทั้งตลาดหุ้นจีนมี valuation ที่ไม่แพง โดยปัจจุบัน MSCI China Index ซื้อขายอยู่ที่ระดับประมาณ ลบ 0.5 SD หรือเท่ากับ 11.3 เท่า อีกทั้งกำไรของบริษัทจดทะเบียนก็อยู่ในช่วงฟื้นตัวจากนโยบายต่างๆที่ผ่อนคลาย บลจ. Principal ขอแนะนำกองทุนเปิด Principal China Equity Trigger 6M2 มีนโยบายการลงทุนในหุ้นจีนได้ตั้งแต่ 0 ถึง 100% จากการพิจารณาปัจจัยพื้นฐาน การจับจังหวะตลาด ผ่านการวิเคราะห์ทางเทคนิค และกลยุทธ์การ Stop Loss เพื่อให้ผู้ลงทุนได้มีโอกาสรับผลตอบแทนตามเป้าหมาย โดยกองทุนนี้มีทีมบริหารทีมเดียวกันกับกองทุน Principal CHTG 6M1 ที่ได้รับการพิสูจน์ฝีมือจากการถึงเป้าหมายก่อนกำหนดในระยะเวลา 4 เดือน กองทุนเน้นลงทุนในธีมที่ทางการจีนให้การสนับสนุน เช่น กลุ่มพลังงานสะอาด กลุ่มรถยนต์ EV กลุ่ม E-commerce และกลุ่มธุรกิจที่ได้รับประโยชน์จาก Aging Society ผ่านการลงทุนใน ETF ชั้นนำ เช่น 1. iShares MSCI China ที่ลงทุนล้อกับดัชนี MSCI China 2. Global X MSCI China Consumer Discretionary ที่ลงทุนเน้นในหุ้นเกี่ยวกับการบริโภคซึ่งได้รับอานิสงส์จากการเปิดประเทศ 3. KraneShares CSI China Clean Technology ที่เน้นลงทุนในหุ้นพลังงานสะอาดซึ่งได้รับแรงสนับสนุนจากทางภาครัฐ 4. KraneShares CSI China Internet ที่เน้นลงทุนในบริษัทอินเทอร์เน็ตยักษ์ใหญ่ของจีนที่มีโอกาสเติบโตดีหลังรัฐบาลเริ่มผ่อนคลายกฎระเบียบ 5. KraneShares CSI China Healthcare ที่เน้นลงทุนในบริษัทเกี่ยวกับการแพทย์และการรักษาสุขภาพ มีการเติบโตดีจากสังคมผู้สูงอายุในประเทศจีน โดยหุ้นเด่นๆในพอร์ตการลงทุนมีตั้งแต่ Alibaba Group ผู้นำด้านอีคอมเมิร์ซและฟินเทคที่มีส่วนแบ่งการตลาดเป็นอันดับหนึ่งของจีน Tencent บริษัทเกมอันดับหนึ่งของจีนที่มีเกมที่โด่งดังอย่าง PUBG Mobile BYD ผู้นำนวัตกรรมรถยนต์ไฟฟ้าของประเทศจีนที่ครอบครองส่วนแบ่งการตลาดเป็นอันดับต้นๆของโลก CATL ผู้ผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งของโลกจากประเทศจีน ครอบครองส่วนแบ่งการตลาดมากถึง 34.7% โดยมีลูกค้าของบริษัทเช่น Tesla Volkswagen BMW และ Mercedes-Benz คว้าหุ้นแดนมังกร สร้างโอกาส พิชิตเป้าหมายในตลาดหุ้นจีน ผ่านกองทุนเปิด Principal China Trigger 6M2 พร้อมล็อกอัตราผลตอบแทน ผ่านการรับซื้อคืนหน่วยลงทุนอัตโนมัติครั้งที่ 1 เมื่อหน่วยลงทุนมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 10.30 บาท และครั้งที่ 2 เมื่อหน่วยลงทุนมีมูลค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 10.65 บาท เสนอขายหน่วยลงทุนครั้งแรกและครั้งเดียววันที่ 25 มกราคม ถึง 1 กุมภาพันธ์นี้ สำหรับท่านที่สนใจลงทุนสามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือรับหนังสือชี้ชวนได้ที่บลจ. Principal ธนาคารกรุงศรี รวมถึงผู้สนับสนุนการขายและรับซื้อคืนหน่วยลงทุนที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ